สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูไส้ใน Inverter เทพๆกันอีกสักแบรนด์กันนะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid On Off Grid 5 กิโลวัตต์หรือว่า 5,000 วัตต์นะครับ ตระกูลเดียวกันกับ D2 แต่ตัวนี้ไม่ใช่ D2 นะ ตัวนี้เป็นของ GSL Energy นะครับ เป็นยุคแรกๆที่เข้ามานะครับ ตัวเนี้ย ไส้ในเดียวกันกับ D2 เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าขนาดแค่ 5,000 วัตต์นี่ไส้ในดูของเขาดิ เยอะแยะมากมายแน่นมากนะครับ ไส้แน่นมากนะครับ ตัวเดียวกันกับ D2 เลย หรือว่าตระกูล LV Top Sun ที่ OEM D2 มานะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับสำหรับคนที่ชอบ บอกว่าของถูกเนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนกัน เราจะไปซื้อของแพงทำไมนะครับ ต้องบอกว่า ของถูกหรือของแพงเนี่ยที่จริงผมก็รับซ่อมหมด แล้วก็ผมก็ใช้งานทั้งของถูกแล้วก็ของแพง แต่ผมจะไม่พูดแน่ๆว่าของถูกมันทำได้ทุกอย่างเหมือนของแพง ของแพงนะมันย่อมมีเหตุผลที่ว่ามันแพงกว่า ของถูกมันก็มีเหตุผลที่มันถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ตลาดมันคนละระดับกันอย่างชัดเจนนะครับ เราจะ ไม่ใช่แบบเราขายเครื่องยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งเห็นว่ามันของถูกเราจะไปเปรียบเทียบว่าอุ้ยทำได้ทุกอย่างเหมือนของแพงเลยไม่ใช่นะครับต้องยอมรับความจริงนะ แพงกว่าย่อมมีอะไรที่ดีกว่าเสมอดูไส้ในเขาสินะครับ นี่ตัว 5 กิโลวัตต์นะ ไส้ในแน่นมาก แต่กับบางค่ายบางรุ่น 6.2 กิโลวัตต์บอร์ดนี่ถือมือเดียวได้เลย ทุกอย่างอยู่ในบอร์ดเดียวนะครับทั้งที่เป็น on off grid เหมือนกัน แต่แน่นอนนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เครื่องพวกนี้มันจะเยอะกว่าระบบ protect ระบบป้องกันต่างๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เหนือกว่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วแพงกว่ามันย่อมมีอะไรที่ดีกว่าและเหนือกว่าอยู่เสมอนะครับ ผมไม่ได้ขายเอง แต่เอาความจริงมาพูดคุยให้กันฟังกับอีกคำถามที่หลายคนชอบถามมาทำไมเครื่องรุ่นนั้นแค่ 5,000 วัตต์ทำไมมันแพงกว่าเครื่อง 10.2 ซะอีกอย่างเงี้ยนะครับ คือไส้ในมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ ยิ่งของราคาสูงนะมันก็จะมีอะไรที่ดีกว่าเสมอ ไม่ใช่จะบอกว่าของถูกทำได้ทุกอย่างเหมือนของแพงเลย จะไปซื้อแพงทำไมไม่ใช่นะครับนี่นะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ อันนี้พูดรวมๆนะ ไม่ได้เหน็บแนมไม่ได้ว่าใครนะครับผมจะเป็นสายที่ไม่ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับใครอยู่แล้วนะโอเค หากใคร ฟังคลิปนี้แล้วเกิดไปกระทบกับใครคนใดคนหนึ่งยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาความจริงมาพูดสู่กันฟัง แล้วก็ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่อง สักรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วเห็นราคามันแตกต่างกันแบบลิบลับนะครับ เท่า2เท่าเลยทำไมอีกรุ่นหนึ่งแพงจัง อีกรุ่นหนึ่งทำไมราคาไม่ถึงหมื่นก็มีอย่างเงี้ยนะครับ ให้ดูไส้ในให้ดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ คุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่านอกจากจะฟังก์ชันการใช้งานแล้วคุณภาพเนี่ย แตกต่างกันแบบลิบลับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแพงกว่าก็ต้องมีอะไรที่ดีกว่าเสมอ คุณภาพตามราคาเสมอนะครับเอาไว้ตัดสินใจกันเอาเองนะ ถ้าไส้ในแน่นๆแบบนี้ที่มีขายตามบ้านเราก็จะมีอยู่ 2-3 ค่าย ก็คือของGSL Energy เนี่ยหายากแล้วนะครับ ที่ยังมีขายอยู่ก็จะเป็นโซลิดกับดียี่นะครับที่ไส้ในแน่นๆมาแบบนี้นะสองค่ายนี้เท่าที่ผ่านมือผมนะ โซลิดแล้วก็ตระกูล OEM ของดียี่ไม่ว่าจะเป็น Max Sky นะครับ LV Top Sun ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับไส้ในจะคล้ายกันหมดนะครับจะค่อนข้างแน่นแล้วก็คุณภาพดี เพราะฉะนั้นราคาก็เลยจะสูงหน่อย ใครเจอดียี่ 5K ราคาดีๆ รีบคว้าไว้เลย ผมบอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวของล็อตใหม่ๆ มันอาจจะแพงกว่าเดิมดียี่ 5K เคยไปแตะระดับต่ำสุดที่ราคา 29,000 บ้าไปแล้วนะครับ ใครยังเจอราคานี้อยู่ซื้อไว้เลยที่ผมไม่มีแล้วนะ ใครเจอดียี่ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทซื้อไว้เลยนะครับ ของดีใช้งานดีมากนะครับ ส่งงานให้ลูกค้านี่ติดตั้งไปไม่เคยเจอปัญหาเลย เครื่อง 5K ลูกค้าอัดแผง 8 กิโลวัตต์เข้าไป 6 กิโลวัตต์เข้าไปยังใช้งานอยู่ถึงทุกวันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นใครเจอเครื่องตระกูลดียี่ 5K แล้วราคาดีๆ รีบคว้าไว้เลย คว้าได้รีบคว้าไว้นะครับนะสำหรับคนที่มีงบนะ 20,000 กว่าบาท 28,000 29,000 30,000 คว้าไว้เลยตระกูลดียี่ไส้ในแบบนี้เลยนะครับตระกูลดียี่ 5K นะ ประมาณเดียวกันแบบนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็หวังว่า จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชม เนื้อหาในคลิปนะครับ อาจจะไปกระทบถึงใครคนใดคนหนึ่งยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ